สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้อีกแล้วครับ วันนี้นายรักต้นไม้ก็มีสาระเกี่ยวกับการปลูกพยุง มาฝาก ท่านผู้ชมนะครับก็ มีถามกันมาเยอะแยะมากมายนะครับก็เลยอดใจไม่ไหวครับท่านผู้ชมที่จะต้องทำ คลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็ จะตอบให้ด้วยนะครับเอาไปพิจารณาว่าแบบไหนดีที่สุดครับท่านผู้ชมระหว่างสามคูณสาม และ สามคูณหกเมตร แบบใดดีที่แบบไหนดีที่สุดครับในการปลูกพยุงเนาะนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นพยุงต้นเดียวๆครับท่านผู้ชมที่ปลูกไม่ได้ ไป รบกวนกับคนอื่นเขาเนาะนะครับอันนี้ก็ต้นอายุ เจ็ดปีแล้วครับท่านผู้ชม ตอนที่ถ่ายอยู่ก็หกปีแล้วครับ ต้นขนาดนี้ครับท่านผู้ชม <coughs> อันนี้เป็นไฟล์เก่ามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับท่านผู้ชมแต่เป็นตอนนี้อายุเจ็ดปีนะครับท่านที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็คืออายุหกปีต้นใหญ่เลยทีเดียวครับอันนี้เราจะมาดูป่าหนึ่งปีของนายรักต้นไม้ครับ อันนี้ปลูกในระยะ สองคูณสามด้วยครับท่านผู้ชมแต่ก็ จะ เบียดเสียดกันนิดนึงครับ แต่ที่จะพูดในวันนี้ครับคือสามคูณสามครับท่านผู้ชมเป็น สูตรหนึ่งที่ ปลูกพยุงมากที่สุดแล้วนะครับ อีกสูตรหนึ่งครับคือสามคูณสามเมตรนั่นเองครับท่านผู้ชมทำไมถึงเป็น สามคูณสามครับอันนี้ไม่เขาวิจัยกันมาแล้วนะครับอันนี้นายรักต้นไม้ก็พูดตาม ที่มีศูนย์วิจัยมาเนาะเกี่ยวกับพยุงครับท่านผู้ชมว่า ระยะที่พอเหมาะพอควรนะครับจะทำให้โดยนิสัยของพยุงเขานะครับเขาจะเป็นต้นไม้ที่มีกิ่งก้านที่ค่อนข้างเปราะอยู่ครับท่านผู้ชมเพราะเปราะ เพราะอะไรครับเพราะว่ามีใบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ เยอะมากครับเวลาฝนตกลมแรงอะไรพวกนี้ครับก็จะทำให้หักได้ง่ายครับนี่อันหนึ่งนะครับแล้วก็ข้อจำกัดอันที่สองก็คือนะครับ ต้นของพยุงจะชอบแตกครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมปลูกมาจะแตกกิ่งก้านออกอย่างที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ แตกออกซ้ายออกขวาเป็น หลายๆกิ่งว่างั้นเถอะนะครับเขาก็เลย แนะนำให้ปลูกในระยะสามคูณสามเพื่อที่จะเบียดเสียดขึ้นไปนั่นเองนะครับ แต่บางท่านจะเห็นว่า ต้นเขาจะผอมไปครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมีต้นลำต้นที่สูงตรงนะครับ แล้วก็กิ่งก้านไม่ค่อยหักหมดปัญหาไปครับ แต่ลำต้นไม่อ้วนนั่นเองนะครับ แต่สามคูณหกครับท่านผู้ชมก็คือระหว่างแถวนี้คือหกเมตร ระหว่างต้นก็คือสามเมตรนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ต้นอวบอ้วนครับท่านผู้ชม แต่ก็อาจจะมี ปัญหาในเรื่องของกิ่งหักได้ครับท่านผู้ชมอันนี้นายรักต้นไม้เคยออกคลิปข้อจำกัดของพยุงไปเนาะนะครับ อันนี้รวบให้อยู่ในสรุปในคลิปเดียวไปเลยว่าพยุง ในหกเมตรนะครับ ท่านผู้ชมไปลองพิจารณาดูว่าถ้า เสริมเข้าไปอีกต้นหนึ่งจะดีไหมนะครับ ถ้าเป็นสามคูณสามนะครับ ท่านก็จะมี ต้นพยุงที่เยอะขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ถ้าสามคูณหกท่านก็ต้องเสียพื้นที่ไปอีกนะครับ ก็จะแลกมาด้วยต้นที่อวบอ้วนนะครับ แต่จะก็จะมีข้อจำกัดก็คือกิ่งก้านหักได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากให้กิ่งก้านพยุงหัก หรือว่ามีแขนงเยอะๆมากเกินไปนะครับ ก็ ใช้ สาม คูณสามนะครับ แต่ถ้าท่านอยากให้ ต้นพยุงของท่านอวบอ้วนก็ใช้สามคูณหก แต่นะครับถ้าสามคูณสามอยากจะมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งจากนายรักต้นไม้นะครับ ว่าถ้าท่านปลูกสามคูณสามแล้วอยากให้ต้นอวบอ้วนนะครับ จะให้แสงมันตกลงมาหน่อยก็ต้องตัดแต่งนะครับ เปลี่ยนเทคนิค เทคนิคนะครับ เหมือนนักกีฬาเลยนะครับ ก็ตัดแต่งกิ่งให้เขา มี แสงโปร่งเข้ามานะครับ ก็จะทำให้ ระยะสามคูณสามนี้ ได้ผลดียิ่งขึ้นครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนายรักต้นไม้ด้วยกันนะครับ เจอกัน อี พี หน้าสวัสดี